สวัสดีครับ ตอนสายๆวันศุกร์ วันนี้นะครับก็ มารายงานตัว นะครับ ตามปกติ หลังจากที่ว่างจากภารกิจนิดนึง <laughs> มีเวลาก็มาเลย นะครับ ช่วงนี้มีภารกิจลับมานะ <laughs> ก็สวัสดีสายๆคงไม่ว่ากันนะครับ รายงานตัวนะครับวันศุกร์ ทำงานวันนี้วันสุดท้ายสำหรับคนที่ <coughs> ทำงานประจำนะวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้พักผ่อน2 วัน แล้วก็วันจันทร์ก็ไปทำงานใหม่ <laughs> นั่นก็คือวัฏจักรของคน นะมีงานก็คือมีเงิน คนเนี่ยทุกวันเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้นะต้องดิ้นรนขนขวายหางาน เนี่ยยิ่งยุคทุกวันเนี่ยมีการซื้อตำแหน่งงานด้วย <laughs> นะ บางซื้อหลัก5หลัก6หลักนู่นนะ6หลัก7หลักนู่นนะครับ นะก็เป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้นะ แต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่มีหลักฐานหรอกแต่เขาเล่ากัน <laughs> นะครับก็เป็นวิถีชีวิตนะเมื่ออยู่ในยุคไหนนะครับ เราก็ต้อง ปรับตัวให้ทัน กับยุคนะครับ นะคำโบราณกล่าวไว้ไม่มีผิดเลยนะครับ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม แต่ยุคนี้นะมันไม่ได้เข้าเมืองครับ เข้ายุคนะเข้ายุคไหนเราต้องปรับตัวให้ทันกับยุคนั้น นะก่อนหน้านี้ถ้าเรื่องโซเชียลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไกลตัว นะเอาตั้งแต่เรื่องคอมพิวเตอร์ จากพิมพ์ดีดยุคพิมพ์ดีดมายุคคอมพิวเตอร์ ใครจะไปเชื่อว่าคอมพิวเตอร์มันจะคุมได้ทั้งโลก จนกระทั่งเรื่องสมองกลน่ะมันคุมได้ทั้งโลก แล้วก็จากสมองกลที่ชิ้นส่วนใหญ่ๆ ฮาร์ดแวร์สมัยก่อนเนี่ยนะครับเป็นเครื่องขนาดเบ้อเริ่มเลย นะทีวีอย่างเงี้ยนะครับโอ้ยต้องยกกันเป็นทั้งบ้านนะครับ กว่าจะยกมาได้มันหนัก <laughs> เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยโอ้ยต้องพะรุงพะรังครับ นะต้องผ่านระบบแลนในสมัยก่อนนั่นนะ ยุ่งยากมากนะครับ มีรหัส ต่างๆมากมายขั้นตอนการเข้าใช้ยุ่งยากนะ พอยุคนี้นะครับก็เป็นที่เครื่องก็เล็กลงนะครับ ย่อขนาดลงนิดหน่อย นิดเดียวในฝ่ามือใครจะไปเชื่อ มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ เชื่อมกันถึงทั่วได้ทั่วโลกนะเป็นเรียลไทม์ นะ เนี่ยผมอายุเนี่ยตั้ง66 ปีเนี่ยใครคิดว่ามันจะมีมาถึงขนาดนี้ <coughs> แค่ทรานซิสเตอร์ในสมัยก่อนเราก็งงแล้วใช่ไหมมาเจอทีวีที่มีรูปด้วยก็งงอีก นะมาเจอยุคนี้อีกโอ้ อยู่ไหนๆก็เชื่อมต่อกันได้คุยกันได้เป็น real time <laughs> มีทั้งภาพและเสียง โอ้มันสุดยอดจริงๆก็เราต้องปรับตัวให้ทัน ที่เข้าบอกว่า เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะ เดี๋ยวนี้มันก็ว่าเข้ายุคไหนต้องปรับตัวให้ทันยุคนั้นเราจะทำตัวบอกว่าเป็นยึด เราเป็นคนโบราณเราไม่สนใจสื่อไม่ได้นะครับ โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยเราจะหนีไม่ออก เราต้องตาม เราต้องทันนะครับปัจจัยที่สำคัญในขณะนี้ก็คือสมาร์ทโฟนแล้วครับ สมาร์ทโฟนต้องมีทุกบ้านแม้แต่รัฐบาลก็ยังให้ทำ ต้องโหลดแอปนะไทยดีอ่ะนะครับแสดงบัตรหายก็ไม่เป็นไรขอให้โทรศัพท์ไม่หาย <laughs> โทรศัพท์หายไม่เป็นไรขอให้จำรหัสได้ประมาณนั้นนะ นั่นเป็นเรื่องที่ดี นั่นก็คือในเรื่องสถานการณ์ทั่วไปนะครับ การสงครามทุกวันนี้แม่เขาไม่ได้ยิงกันตั้มๆหรอกครับเขาเล่นเทคโนโลยีกัน นั่งกดอยู่ในห้อง โดนตุ้มตุ้มที่ไหนก็ได้ ก็เหมือนกับการ อยู่ในสังคม ทุกวันเนี่ยนะครับดูสิการโจมตีกันการสร้างกัน การสร้างกระแสแต่ก่อนเนี่ยมันต้องใช้เครื่อง รถยนต์แห่ใช่ไหมโฆษณาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ ใช้โทรศัพท์มือถือเข้าระบบ โซเชียลแล้วก็มีแอปต่างๆสามารถโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้กว้างนะครับไม่มีขีดจำกัด ฉะนั้นการจะสร้างใครจะทำลายใครเนี่ยมันจึงง่าย เช่นเดียวกับน้องของเราน้องคำล่านะน้องเป็ดน้อยของเราเนี่ย นะก็ <coughs> มันมีคนที่จะจ้อง ไม่รู้จับน้องขึ้นมาแล้วก็ มาเป็นเป้าในการที่จะยิงกระหน่ำยิงยิงไม่หยุด <laughs> เป็นเรื่องแปลกไหม นะครับก็แปลกแต่เราต้องรู้ทันว่ามันเราต้องวิเคราะห์อย่าง มีเหตุมีผลนะครับเราต้อง ดูอย่างมีคุณธรรม มีคุณธรรมเอาคุณธรรมเข้าไปแล้วเราจะรู้เลยว่าโอ้มันเกิดเหตุอะไรขึ้น ทำไมคนกลุ่มนึงเนี่ยจึงพยายามที่จะทำลายน้อง คนมีอีกกลุ่มนึงนะครับที่พยายามจะปกป้องน้อง นะมันจึงบ่งบอกว่าโลกนี้มีสองฝ่ายยังไงก็ต้องมีสองฝ่าย <laughs> คือฝ่ายที่เห็นด้วยกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยแน่นอน นะเรื่องตัวเองเหมือนกันเรื่องพวกเราเหมือนกันเรื่องทุกคนเหมือนกันสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำนะสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันก็จะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ มันเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นเราจะอยู่ยังไงล่ะเราต้องปรับตัวให้ทัน นะฝากบทเรียนตรงนี้นะครับให้พวกเราทุกคนในกลุ่มพลังบวกพวกเราทุกคนนี่แหละเอาบทเรียนจากน้อง ในขณะที่ช่วยน้องอยู่เนี่ยเอาบทเรียนจากที่เราช่วยน้องด้วยแล้วไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย นะเอาไปปรับใช้ เวลาเจอปัญหาเนี่ยทำไมน้องอยู่ได้อาศัยอะไร อาศัยกำลังใจส่วนตัวนะครับอาศัยคนที่อยู่ใกล้ชิด อาศัยคนที่เห็นด้วยคนให้กำลังใจ ฉะนั้น คำหนึ่งที่เรามันยังเป็นอมตะก็คือ นกต้องมีขนคนต้องมีเพื่อน มันยังใช้ได้เสมอ นะพวกเราอย่ามองข้าม นกต้องมีขนคนต้องมีเพื่อน ไม่งั้นน้องคำล่าเนี่ยถ้าไม่มีเพื่อน ไม่มีบริวารไม่มีครอบครัวให้กำลังใจน้องคำล่าจะอยู่ไม่ได้เลย นะไม่ว่าจะแกร่งขนาดไหนก็ตามเนี่ยจะอยู่ยาก นะน้องโชคดีที่ มีคนที่จะตามทำร้ายมีคนที่ไม่ชอบน้อง มีกลุ่มคนที่ชอบน้องคืออย่างน้อยๆก็พ่อแม่อยู่ที่บ้านครอบครัว มีเพื่อนฝูง นะที่ยังชอบยังเห็นใจน้องให้กำลังใจน้อง มี FC หรือแฟนคลับเนี่ย ที่ตามให้กำลังใจน้องและปกป้องและคุ้มครองส่งเสริมน้องอยู่นะอย่างพวกเราพลังบวกนี่แหละ นั่นแหละนะครับมีแม่ฮักมีพ่อฮัก มันจึงจำเป็นทีนี้เมื่อพวกเราอยู่ในสถานการณ์เนี้ยอย่าเอาแค่ อยู่ในสถานการณ์เฉยๆเราต้องนำตัวเนี้ยนะครับเป็นบทเรียนเพื่อจะถ่ายทอด นะให้ลูกๆหลานๆของเราด้วยรับรู้ด้วยว่าการแก้ไขปัญหาการที่อยู่ในระหว่างปัญหาเนี่ยอยู่อย่าง ให้อยู่ได้อย่างมีความสุขได้เนี่ย ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ในสถานการณ์แบบเนี้ยจะทำอย่างไร นะแล้วก็ตัวเราด้วย นอกจากจะบอกลูกบอกหลานบอกคนอื่นแล้วยังบอกตัวเองด้วยอ๋อถ้าเกิดปัญหาอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง นะ เราเอาบทเรียนนะมาใช้มาประยุกต์ใช้พูดง่ายๆนะ ตัวน้องเองเนี่ยทุกวันนี้พวกเราพยายามช่วยกันช่วยได้เรื่องมีปัญหาเรื่องอะไร นะมีคนจับ เนี่ยตัวละครขึ้นมาเนี่ยสร้างประเด็นดราม่าขึ้นมาเนี่ยหลายเรื่อง ถ้าให้น้องสู้คนเดียวเนี่ยอธิบายคนเดียวเนี่ยไม่มีทางที่จะสู้เขาได้ นะ น้องยังโชคดีนะครับมีอย่าง YouTube ช่องพลังบวกพวกเราหลายช่อง หลายสิบช่องนะครับช่วยกันอธิบาย ช่วยกันชี้แจงช่วยกันวิเคราะห์ ช่วยกันชี้ทางออกว่าจะทำยังไง น้องอยู่ได้ นกต้องมีขนคนจึงมีเพื่อนยังใช้ได้เสมอนะ ฉะนั้นก็วันนี้นะครับก็ตั้งใจที่จะมาฝากตรงนี้แหละ นะอย่าคิดว่าตัวเองที่จะยืนอย่างทรนงองอาจอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้โดยเฉพาะยุคนี้ นะ สื่อโซเชียลมันไปไวมาก นะ เรื่องดีๆเนี่ยมันจะไปช้ากว่าเรื่อง ไม่ดี ทำเรื่องดีเนี่ยกว่าจะคนจะรับรู้นี่ แม้แต่โซเชียลมันจะไปเนี่ยมันไม่เป็นกระแสมันก็ไปไม่ได้ <laughs> พูดง่ายๆ กระแสเนี่ยกระแสมันสร้างได้ แต่ว่ามันจะไปเร็วหรือไปช้าเนี่ย กระแสเรื่องไม่ดีมันจะไปไว กระแสเรื่องดีมันจะค่อยๆค่อยๆไป แต่ว่ามันจะยั่งยืน แต่เราต้องใจเย็นหน่อยนะ กอดใจหล่าแน <laughs> เรารอเชียร์อยู่ นะครับ นกต้องมีขนคนต้องมีเพื่อน นะครับ คนจะสร้างกระแสได้ก็คือต้องมีคนชอบมากๆ คนจะชอบมากๆได้ยังไง ก็คือมีบริวารช่วยกันส่งเสริมช่วยกันกระพือข่าว ช่วยกัน ประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้สั้นๆ แค่นี้แหละครับ อย่าลืมนะครับ ทีใครทีมันชาแนล ช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งจริงๆ เพื่อจะได้รับรู้เวลาได้ชมได้ข้อคิดนะที่แตกต่างนะครับ มีมุมมองที่แตกต่าง นะทุกวันและทันเหตุการณ์ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบพระคุณจากทีใครทีมันชาแนลขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ